สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหน้าร้อนไทยกับพลิกหลังกล่องกันแดด สอง อย่างนี้ต้องมาคู่กันอยู่แล้ว อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะเปิด season ด้วยการรีวิวกันแดด body หรือว่ากันแดดตัวกันก่อนเลยนะครับ เพราะเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมี plan ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันกำลังมองหากันแดดตัวกันอยู่ ซึ่งปีนี้ก็มีหลายๆตัวที่ออกใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับอิงก็ได้ให้ทางทีมงานเนี่ยออกไปซื้อมาให้ลองแล้ว จะบอกว่ามีหลายตัวที่ทำได้ดีเกินคาดอยู่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวแบบตรงไปตรงมาไม่ได้รับสปอนเซอร์เช่นเคยนะครับเกณฑ์การให้คะแนนของเราในปีนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เลยสารกันแดด สอง เนื้อสัมผัสนะครับ สาม ส่วนผสม active ingredients และพิเศษมากๆนะครับปีนี้เนี่ยเราทดสอบด้วยว่ากันแดดตัวเหล่านี้เนี่ยทำให้เสื้อเหลืองหรือไม่ซักคราบเหลืองได้ง่ายหรือยากแค่ไหนนะครับเพราะว่ารู้เลยว่าเป็น pain point ที่หลายๆคนรวมถึงอิงเองก็มีเกี่ยวกับกันแดด body นะครับซึ่งวิดีโอก็จะแบ่งออกเป็นสอง part นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดู part หนึ่งกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับก็คือ Jabs Watermelon Smoothie Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus พี เอ บวก สาม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทสำหรับ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆทุกคนได้คอมเมนต์กันมาหาเยอะมากว่าอยากจะให้รีวิวนะครับ ก็เลยออกไปซื้อมาลองดูนะครับ สรุปก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นแบรนด์ของ ซี พี เจ้าสัวก็ทำสกินแคร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับข้อมูลนี้ใดๆคือเขาก็ทำราคาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ให้ปริมาณมาเยอะมากตามสไตล์ของสินค้าจากบริษัทเจ้าสัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดแบบไฮบริดนะครับผสานทั้งฟิลเตอร์แบบ chemical กับ mineral เข้าด้วยกัน ตัว mineral ก็จะใช้ทั้ง titanium dioxide กับ zinc oxide นะครับ ส่วนฝั่ง chemical เนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นฟิลเตอร์รุ่นเก่า จะมี octocrylene octisalate นะครับ avobenzone แล้วก็ octinoxate ได้ค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับ แปลว่ากัน ยู วี บี หรือว่าแสงที่ทำให้เราเนี่ยผิวไหม้แดดได้นะครับ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ค่า พี เอ บวก สาม ตัวนะครับ แปลว่ากัน ยู วี เอ หรือว่าแสงที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความแก่นะครับ ได้ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พี เอ บวก สาม เนี่ยเป็นค่ากันแดดที่เราพบได้บ่อยในกันแดด body ของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ฟิลเตอร์กันแดดอย่างเช่น avobenzone ที่กัน ยู วี เอ ได้เยอะๆนะครับ ใส่ให้มัน พี เอ บวก สี่ปุ๊บเนี่ยราคามันก็อาจจะสูงมาก แล้วเนื้อสัมผัสก็อาจจะเหนอะมากขึ้นด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เลยโอเคแล้วสำหรับ พี เอ บวกแค่ สาม ตัว ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เห็นคอนเทนต์แบบสร้างความกลัวกันแดดกลับมาอีกแล้ว หน้าร้อนปุ๊บก็จะเริ่มเห็นพวกคอนเทนต์ของผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาเตือนว่ากันแดดที่มีฟิลเตอร์รุ่นเก่านะครับ อย่างเช่นตัวที่อยู่ในเนี้ยใช้แล้วผิวแก่ก่อมะเร็งอันตรายนะครับ มาทุกปีนะครับ เหมือนนัดกันมาช่วงหน้าร้อน ถ้าใครเจอเนี่ยฟังทางนี้ดีๆนะครับ สิ่งที่คนเหล่านี้ไม่เคยพูดถึงเวลาพาดหัวข่าวหรือว่าทำคอนเทนต์แรงๆแบบนี้นะครับ ก็คือปริมาณที่ใช้คือเท่าไหร่ อ่ะยกตัวอย่างเช่นฟิลเตอร์กันแดดเคมียอดฮิตตัว Octocrylene นะครับ นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้า สี่สิบ นะครับของวิจัยคณะกรรมการทางวิทยาศาสตร์ด้านความปลอดภัยของสหภาพยุโรป อ่านพร้อมๆกันนะครับ กฎหมายเนี่ยให้ผู้ผลิตใช้ฟิลเตอร์กันแดดตัวนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ในกันแดด ถ้าคุณใช้กันแดดที่มี Octocrylene สิบเปอร์เซ็นต์ทั่วตัวเนี่ยหัวจรดเท้านะครับ ก็ยังน้อยกว่าระดับที่อาจจะเป็นอันตรายถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า เท่า พูดง่ายๆก็คือคุณต้องทากันแดดประมาณ สี่ ลิตรต่อวันนะครับ ทุกวันทั้งชีวิตนะครับถึงจะเข้าใกล้ระดับที่อาจจะต้องเริ่มกังวลเรื่องนี้ แต่น้อยคนมากๆนะครับที่จะทำให้คุณเห็นภาพแบบนี้ เพราะว่าความกลัวมันขายได้นะครับมันไวรัลง่าย ซึ่งทุกครั้งที่ส่วนตัวออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยก็จะโดนรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านนะครับบอกว่าปกป้องแบรนด์ปกป้องนายทุนที่ออกมาบอกทุกครั้งนี่คือปกป้องคุณนะครับผู้บริโภคทุกคนนี่แหละเพราะสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่มีการใส่ร้ายฟิลเตอร์กันแดดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์ที่ราคาย่อมเยาทุกครั้ง จะมีเสียงส่วนหนึ่งเนี่ยพูดว่าถ้าเกิดกลัวก็ไปใช้ตัวอื่นสิทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกซื้อเลือกใช้ แต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยเองบอกเลยว่าคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้แล้วแหละกันแดด ในฐานะคนที่ทำโรงงานสกินแคร์เนี่ยเองบอกได้เลยนะครับว่าสายวิทยาศาสตร์ สาย อาร์ ดี ทุกคนเนี่ยเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งมาก กับเคมีตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซิลิโคนพาราเบนแอลกอฮอล์ต่างๆทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลือกเคมีที่พวกเรามีใช้เนี่ยมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้อะไรกับราคานะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยประสิทธิภาพมันแย่กว่าตัวที่หลายๆคนกลัวซะอีก ในโลกที่สตรอเบอรี่หนึ่งลูกเนี่ยอาจจะมีสารก่อมะเร็งพอๆกับกันแดดหนึ่งหลอด เปิดกระจกรถในปั๊มน้ำมันนะครับก็ได้สารก่อมะเร็งไปอิ่มๆจุกๆเลยนะครับมากกว่าการใช้กันแดดอีก เราทุกคนต้องมี perspective นะครับแล้วก็ต้องตั้งคำถามนี้ทุกครั้งเลยว่าปริมาณที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือเท่าไหร่ แล้วทุกคนจะได้คำตอบเองนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยจะมาสร้างความกลัวหรือว่าจะมาให้ความรู้ที่ถูกต้องกันแน่ โอเค กลับมาที่รีวิวกันแดดกันต่อเลยนะครับยังไม่จบเรื่องประสิทธิภาพการกันแดดนะครับอีกเกณฑ์หนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันเนี่ยก็คือตัวนี้ทดสอบแบบ in vitro หรือ in vivo นะครับทางทีมงานอิงก็ได้สอบถามทุกแบรนด์ไปทางแชทนะครับน้องแอดมินเขาก็ตอบมาว่าตัวนี้เนี่ยทดสอบแบบ in vitro พูดง่ายคือทดสอบในจานนะครับไม่ได้ทดสอบบนผิวมนุษย์จริง ในด้านของการกันน้ำเนี่ยตัวนี้เขาก็ไม่ได้เคลมนะครับว่ากันน้ำได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันต่อเลยละกัน เป็นเนื้อครีมที่เกลี่ยง่ายนะครับสบายผิวมากแล้วก็ไม่เหนอะตัวเลยนะครับมีกลิ่นหอมแบบกันแดดคลาสสิกสมัยวัยเรียนนะครับมันเป็นกลิ่นฟิลเตอร์กันแดดแบบผสมน้ำหอมสังเคราะห์นะครับส่วนตัวเนี่ยอิงมองว่ามันก็แอบแรงนิดนึงสำหรับอิงนะครับเพราะว่าเป็นคนที่จามแล้วก็น้ำมูกไหลง่ายมากเวลาจมูกเจอน้ำหอมแบบนี้ แต่สำหรับใครที่ชอบกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ไม่ได้แพ้น้ำหอมอะไรเลยเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย โดยรวมอิงขอให้ B บวกสำหรับเนื้อสัมผัสละกัน ส่วนผสม active ingredients อื่นๆ มีอะไรบ้างนะครับที่เห็นได้นะครับคือมี niacinamide แล้วก็ส่วนผสมสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ ส่วนตัวอิงว่าก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าราคาเขาเนี่ยก็น่ารักมากๆ อาจจะไม่ได้มีอิสระหรือว่าช่องว่างในแง่ของต้นทุนนะครับที่จะเติม active ingredient ดีๆ มาได้เยอะขนาดนั้น ก็ขอให้ C สำหรับส่วนผสม active ingredient นะครับอ๋อใช่เออจะมีหลายๆคนที่ทักมาถามอีกนะครับว่าเกรดที่ให้แบบ A A ลบ B บวก C ลบต่างๆนี่มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะขึ้นตารางเอาไว้ให้นะครับว่าเกรดเนี่ยหมายความว่ายังไงบ้างนะครับคำถามที่หลายๆคนรออยู่นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเสื้อเหลืองไหม อ่ะโปรโตคอลการทดสอบเสื้อเหลืองของเราในวันนี้นะครับคืออะไร ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการสร้างคราบ เราจะทากันแดดทุกตัวในปริมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาลงบนผ้านะครับจากเสื้อยืดขาว สอง ชิ้น เกลี่ยให้ทั่วนะครับแล้วก็ปล่อยให้ครีมกันแดดเซ็ตตัว สิบ นาที สัมผัสกับเหงื่อสังเคราะห์ สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในอุณหภูมิห้องที่โดนแสงแดดธรรมชาตินิดหน่อย ขั้นตอนที่ สอง คือการซักและสังเกตนะครับเราจะซักผ้าทั้งหมดด้วยผงซักฟอกแล้วก็โซเดียมคาร์บอเนตชนิดเดียวกัน น้ำใช้อุณหภูมิเท่ากันนะครับแล้วก็ซักด้วยมือระยะเวลาและความแรงเท่าๆกัน ตากให้แห้งแล้วก็สังเกตคราบ และนี่ก็คือระบบให้คะแนนของเราในวันนี้นะครับจะให้คะแนนเรื่องความเข้มของคราบก่อนซัก ผลหลังทาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ผลหลังซัก หนึ่ง ครั้ง โดยในคลิปเนี่ยเราจะเลือกใช้ sample ที่คราบน้อยที่สุดมาให้คะแนนนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคราบน้อยมากเลยนะครับถึงแทบจะไม่มีเลยแหละ คือซักออกได้แบบหมดเกลี้ยงเลยนะครับ คือจะไม่ใช่คราบที่เป็นสีเหลืองนะครับ แต่ว่าจะมีคราบด่างเล็กน้อยตอนหลังทานะครับ แต่หลังซักเนี่ยส่วนตัวแทบจะไม่เห็นคราบอะไรเลยนะครับสำหรับอิงถือว่า safe มากๆเลยนะครับ ตัวต่อไปคือ Mizumi ยู วี Bright Body Serum Beige เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกสี่นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ล่าสุดปีนี้เนี่ย Mizumi เขาออกกันแดดแบบ tone up แล้วนะครับ จริงๆ ส่วนตัวอิงสังเกตว่าเป็นเทรนด์ของปีนี้เลยนะครับ หลายแบรนด์ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็หันมาเริ่มทำกัน ช่วงนี้อิงเจอในพวก trend report ที่บริษัทเคมีหรือว่าบริษัทผลิตสกินแคร์เนี่ยมาเสนอกันนะครับ ช่วงต้นปีนี้หลายๆเจ้าเขาก็บอกกันหมดเลยนะครับว่าเทรนด์ปีนี้คือการไม่ใช่แค่กันแดดแต่ว่าใส่สีต่างๆ มาเพื่อปกปิดผิวคล้ำไปเลย เพราะผู้บริโภคหลายคนเขาพอกันทีกับการรอนะครับอยากจะเห็นผลผิวขาวทันทีอ่ะฟิลเตอร์กันแดดในตัวนี้นะครับเขาใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับเป็นฟิลเตอร์แบบ mineral มี octisalate เป็น chemical รุ่นเก่านะครับแล้วก็ Uvinul A plus เป็น chemical รุ่นใหม่ฟิลเตอร์ไม่ได้เยอะนะครับด้วยต้นทุนที่ราคาสูงแล้วก็ราคาขายที่ไม่สามารถตั้งสูงตามได้ เพราะตลาดกันแดด body ในไทยเนี่ยแข่งตัดราคากันแบบน่ากลัวมากนะครับฟิลเตอร์ที่ตัวนี้ใช้เยอะที่สุดก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นฟิลเตอร์แร่ที่มีความขาวจั๊วะตัวนี้แหละคือส่วนผสมหลักเลยนะครับที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความ tone up มากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ใช้พวกแร่สีเหลืองแดงแล้วก็ดำนะครับช่วยทำให้สีเนี่ยมันออกมาเป็นสีเนื้อเนื้อไม่ได้เป็นสีแบบขาววอกจนเกินไปนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือแร่พวกนี้เนี่ยสามารถช่วยป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าหรือว่า blue light ที่มาจากพระอาทิตย์ได้ด้วยนะครับขอย้ำว่าพระอาทิตย์นะครับเพราะว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอต่างๆเนี่ยงานวิจัยชี้แล้วนะครับว่ามันเบาเกินที่จะส่งผลเสียต่อผิวของเราอย่างมีนัยสำคัญ เป็นแค่การตลาดสร้างความกลัวอย่างหนึ่งนะครับวิจัยเนี่ยชี้ว่าเราต้องเอาหน้าหรือว่าผิวไปใกล้จอที่ใหญ่มากๆนะครับอยู่อย่างนั้นน่ะหลายสิบหลายร้อยชั่วโมงเลยนะครับเทียบเท่ากับการได้ blue light จากการยืนอยู่กลางแจ้งแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเนี้ยทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าได้ค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับซึ่งก็สูงที่สุดที่อย.ไทยให้เคลมได้ แล้วก็ค่า พี เอ บวก สี่ ตัวเลยนะครับซึ่งก็สูงที่สุดเช่นกัน ทดสอบแบบ in vitro นะครับยังไม่ได้ทดสอบแบบ in vivo ในด้านของการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยเขาเหมือนจะไม่ได้เคลมเรื่องนี้นะครับอิงพยายามใช้แว่นขยายเพื่อดูแล้วนะครับไม่ได้มีตรงไหนที่เขียนเรื่องนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันต่อเลย คือมันก็ tone up ได้เท่าที่มันจะทำได้นะครับอิงว่า เราต้องเข้าใจกันก่อนว่ากันแดดโทนอัพเนี่ยก็คือกันแดดวอกนั่นแหละ มันคือการใช้แร่ขาวเยอะๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกที่เราได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ undertone ของผิวแต่ละคนด้วย ไม่ได้เป๊ะเหมือนกับการใช้รองพื้นนะครับ แล้วก็เราก็อาจจะไม่ได้ปกปิดอะไรได้มากนัก บางคนเนี่ยอาจจะทาแล้วดู bright นะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะทาแล้วดูเทาหรือว่าตกล่องได้เช่นกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดเราทาเยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนตัว behavior ของตัวเองนะครับ อิงเป็นคนที่ หนึ่ง เลยคือทากันแดดเยอะ แล้วก็ สอง คือเป็นคนที่ผิวไม่ได้ขาวมาก จากการลองใช้ตัวนี้ส่วนตัวอิงก็เจอความเทาๆคราบๆนิดเดียวนะครับ แต่ก็คิดว่าเนื้อเนี่ยเนียนดีนะครับ แล้วก็เกลี่ยง่ายกว่ากันแดดโทนอัพหลายๆตัวที่เคยลองมาแล้ว กันแดดประเภทนี้เนี่ยเนื้อจะไม่ได้ชุ่มชื้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังกับความชุ่มชื้น เพราะแร่พวกนี้เนี่ยมันจะดูดซับความมันออกไปจากผิวนะครับทำให้ finish เนี่ยค่อนข้างออกทาง matte ใครที่มีผิวมันอาจจะชอบนะครับ แต่ว่าคนที่มีผิวแห้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ปลื้มมาก ตัวนี้ไม่ได้ใส่น้ำหอมมาเลยนะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆนะครับ โดยรวมเนื้อขอให้ B นะครับ ส่วนผสม active ingredient อื่นๆ มีอะไรบ้าง มี niacinamide กับ sodium ascorbyl phosphate เป็นอนุพันธ์วิตามินซีตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเดาจากลำดับที่น้องๆ อยู่ใน ingredient list นะครับ แล้วก็บวกกับการที่ราคาขายของตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้สูงมากเนี่ย ส่วนตัวเองคิดว่าอาจจะใส่ได้ไม่เต็มโดสที่แบบงานวิจัยชี้ว่าเห็นผลดีมากๆนะครับ มันก็เข้าใจได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปเลยกันแดดตัวในประเทศไทยเนี่ยแข่งขันกันแบบเป็น lose lose situation มาก ทั้งผู้ผลิตและทั้งผู้บริโภคเนี่ยไม่มีใครชนะเลยในเกมนี้นะครับ ต้นทุนเคมีก็แพงราคาขายก็ถูก เพราะขายแพงผู้บริโภคก็สู้ไม่ไหวนะครับ ในขณะเดียวกันแบรนด์ต่างๆ ก็ขายกันถูกมาก เป็น Squid Game ของวงการสกินแคร์นะครับ ไม่มีใครชนะทั้งนั้นแหละ อ่ะมาดูผลทดสอบเสื้อเหลืองของตัวนี้นะครับ หลังทาเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีคราบค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็หลังซักแล้วเนี่ยก็ยังมีคราบหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ เป็นอะไรที่ก็คาดเดามาแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนผสมที่ใช้ทำสีพวกนี้มันก็คือส่วนผสมเดียวกับในพวกรองพื้นเลย เวลาบอกช่างแต่งหน้าให้ทาลงมาที่คอด้วยไม่งั้นหน้าจะลอยเนี่ย สุดท้ายเวลาขอบเสื้อไปโดนเนี่ยมันก็จะออกมาคล้ายๆแบบนี้เลย หลายๆคนอาจจะได้ยินมาว่าฟิลเตอร์กันแดดตัว Avobenzone เนี่ยเป็นตัวเดียวและตัวหลักเลยที่ทำให้เสื้อเหลืองจากกันแดด แต่อย่างที่เห็นเลยนะครับถึงตัวนี้จะไม่ได้มี Avobenzone นะ แต่ว่าก็มีส่วนผสมอื่นๆ ที่สามารถทำให้เกิดคราบได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกกันแดดโทนอัพต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังเสื้อนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเขาก็มีอีกสีหนึ่งให้เลือกด้วยนะครับ เป็นกันแดด Thanos ตัว Mizumi ยู วี Bright Body Serum สี Lilac นะครับ ค่า เอส พี เอฟ กับ พี เอ เท่ากัน ราคาก็เท่ากันด้วย จริงๆฟิลเตอร์กันแดดแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เขาจะปรับแค่สัดส่วนของสีขาว แล้วก็มีเติมสีอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำให้สีของตัวนี้มันออกมาเป็น Lilac ตามชื่อเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแค่เนื้อสัมผัสแล้วก็การทดสอบบนเสื้อกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสก็ออกมาเป็นสีม่วงแบบม่วงเลยนะครับ ถามว่าทำไมกันแดดถึงชอบใช้สีม่วงกัน เพราะว่าเขาใช้หลักการของ color theory กันนะครับ สีม่วงเนี่ยจะช่วยหักล้างความหมองคล้ำที่เกิดจากสีเหลืองหรือว่าสีธรรมชาติของผิวเราได้ทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างขึ้นได้นั่นเอง เป็น Thanos ที่ไม่ได้ดีดนิ้วล้างจักรวาลนะครับ แต่ว่าดีดนิ้วให้หน้า bright ขึ้น ส่วนตัวเองว่าพอเกลี่ยแล้วเนี่ยสีม่วงในตัวนี้มันก็ดูเนียนนะครับ ดูสว่างกว่าสีเบจนะ บนผิวอิงจะมีความเทาอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้บอกเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าทามานะ โดยรวมอิงก็ชอบเลยนะครับ คิดว่าทำได้ดีนะ ไม่เหมือนกันแดดม่วงบางตัวที่ทาแล้วเหมือนคอสเพลย์เป็น Thanos เลย Can't make <coughs> ขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมเช่นกันนะครับ โดยรวมเนี่ยก็ขอให้ B บวกสำหรับเนื้อสัมผัสละกัน อันนี้คงไม่ได้ใช้คำว่าเสื้อเหลืองนะครับ แต่ว่าเป็นเสื้อม่วงแทนนะครับ หลังจากที่เราซักแล้วเนี่ยก็ยังพบว่ามีคราบอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาจากพวกแร่ iron oxide ต่างๆ เช่นกันนะครับ ที่ทำให้ตัวนี้มีสีเป็นเหมือนรองพื้น เพราะฉะนั้นใครใช้ก็อาจจะต้องระวังโดนเสื้อนิดนึงเช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตัว Biore Aqua Rich Body Tone Up Serum ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ออกมาชนกับตัว Mizumi Thanos เลยนะครับ เป็นกันแดดโทนอัพสีออกม่วงเช่นเดียวกัน สารกันแดดในนี้เนี่ยเขาจะใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์เหมือนกันเลยนะครับ มีฟิลเตอร์แบบ chemical รุ่นเก่า หนึ่ง ตัว แล้วก็อีก สาม ตัวเนี่ยเป็นรุ่นใหม่หมดเลย แล้วเขาก็ยังใช้เทคโนโลยี encapsulate สารกันแดดนะครับ หรือว่าห่อหุ้มสารพวกนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันแสงสูงขึ้น แล้วก็เนื้อสัมผัสดีขึ้นด้วยนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Biore ที่เขาใช้ในกันแดดทุกตัวของทางแบรนด์เลย ค่าการป้องกันที่ได้เนี่ยคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็ พี เอ บวก สาม ตัวนะครับ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยทดสอบแบบ in vivo บนผิวมนุษย์จริงแล้วเช่นกัน ไม่เสียชื่อกันแดดสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เขาเคลมว่า water resistant นะครับ ไม่ใช่ very water resistant ซึ่งก็แปลว่ากันน้ำได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่ค่า เอส พี เอฟ เนี่ยมันจะตกเกินการเยียวยา ตามสไตล์กันแดดญี่ปุ่นเลยเนี่ยเป็นชาติที่ขี้เหล้ามาก ไม่ใช่สาเก ไม่ใช่อูเมชุนะครับ แต่ว่าเป็นแอลกอฮอล์ในกันแดดนี่แหละ เยอะมากนะครับ เป็นส่วนผสมที่ สอง เลย ซึ่งอิงเดาว่าจะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมันค่อนข้างบางเบามากๆ อ่ะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เนื้อเขาเนี่ยระเหยแล้วก็ซึมเร็วมากๆนะครับ ส่วนตัวอิงชอบมากเลยในกันแดดตัว เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าใส่แอลกอฮอล์มาเยอะแล้วจะแสบตาไหมหรือว่าผิวระคายเคืองไหมสำหรับตัวเนี้บอกเลยว่าใส่เหล้ามาเลยนะครับเขาคอแข็งอยู่แล้ว เนื้อก็เป็นสีม่วงที่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยอิงว่ามัน tone up หรือว่าขาวมากกว่าตัว Mizumi นะ ใช้ปริมาณแค่นิดเดียวก็ขาวเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดทาน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ค่าการป้องกันที่ถูกต้อง อย่าลืมว่ากันแดดตัวเนี่ยต้องทาเยอะมากนะครับ ครึ่งช้อนชาสำหรับคอ หนึ่ง ช้อนชาสำหรับแขนแต่ละข้าง สอง ช้อนชาสำหรับลำตัวนะครับ แล้วก็อีก สอง ช้อนชาสำหรับขาแต่ละข้าง รวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น สามสิบ กรัมนะครับ หรือว่าแก้วช็อตหนึ่งแก้ว อิงว่าตัวนี้เป็นขาวที่เนียนนะครับ ไม่ได้ติดเทามาก แล้วด้วยความที่เนื้อเขามันบางเบามากๆเลยเนี่ยมันไม่ได้ตกร่องเลยนะครับ จากที่เคยลอง tone up มาหลายตัวนะครับ อิงว่าตัวนี้เนื้อเนียนแบบอันดับต้นๆเลย อิงว่าบนผิวอิงอ่ะมันดูผ่องๆนะครับ ดูขาวแบบสว่าง แต่ข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับสำหรับอิงก็คือกลิ่นน้ำหอมเขาแบบอ๋อ แบรนด์น้ำหอม counter brand นะครับ คุณ Jo Malone ต้องบินมาดูงาน มาจดเลคเชอร์ด่วนนะครับ กลิ่นแรงถึงหน้าปากซอยนะครับ ติดทนถึงสงกรานต์ปีหน้าเลย จริงๆ เนื้อสัมผัสเนี่ยขอให้ A เลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่กลิ่นมันแรงไปนิดนึงสำหรับอิงนะครับ ก็ขอให้เป็น A ลบละกัน ส่วนผสมอื่นๆในนี้มีอะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่า she serve เสิร์ฟคอร์สเดียวจบ ไม่มีทั้งนั้นแหละ starter amuse-bouche ของหวาน มีแค่ main course นะครับ คือ niacinamide ตัวเดียวจบ เอาตรงๆจากใจเลยนะ ชอบมาก อันนี้ไม่ได้พูดประชดเลยนะครับ แต่ว่าชื่นใจจริงๆ เพราะทุกครั้งที่รีวิวกันแดดตัวราคาหลักไม่กี่ร้อยบาทเนี่ย ส่วนตัวรู้อยู่แล้วในฐานะผู้ผลิตที่รู้จักต้นทุนเคมีพวกนี้นะครับว่า Active Ingredient ต่างๆเนี่ยมันใส่มาได้น้อยมาก ตัวที่แบรนด์ส่วนใหญ่เขาเคลมสรรพคุณล้านแปดกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเขาแค่ดีด Active Ingredient เข้ามานิดเดียวเอง ในวงการเนี่ยเราถึงกับมีคำเรียกเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ เราเรียกว่า just claim ใส่มาแค่เพื่อเคลมการตลาดเท่านั้น ซึ่งอิงในฐานะคนรีวิวสินค้าเนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้แบบตรงๆ เช่นกันนะครับว่าแบรนด์เนี่ยใส่มาได้น้อยมาก แต่ถ้าไม่พูดเลยก็จะมีหลายๆคนหาว่าเราเนี่ยมาเพื่อโจมตีแบรนด์นะครับเพราะเราพูดสรรพคุณไม่หมด แต่ทาง Biore เนี่ยเขาบอกพวกเรามาตรงๆแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับของมันขายราคาได้เท่านี้เจ๊จะเอาอะไรอีก อย่างน้อยมั่นใจได้ว่าใส่มาตัวเดียว แต่น่าจะใส่มาถึงโดสที่งานวิจัยชี้ว่าเห็นผลแหละ เพราะฉะนั้นในด้านของส่วนผสม active ingredient เนี่ยอิงขอให้ A ไปเลยนะครับอ่ะตัวนี้เสื้อม่วงไหมนะครับหลังทาเนี่ยก็เห็นได้ว่าก็ม่วงชัดเจนนะครับแต่จะเป็นม่วงอ่อนๆไม่ได้ออกแบบเข้มนะ หลังจากซักเนี่ยความม่วงก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับไม่ได้แบบกลับมาขาวเหมือนเดิม มันเหมือนสีม่วงแบบสีตกนะครับซักร่วมกับตุ๊กตาลัตโซอ่ะกันแดดตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ KA U V Shield Soft Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกสี่ Super Fresh นะครับราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แบรนด์ที่ทำกันแดดเบลล่ายอดฮิตนะครับส่วนตัวเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาก็มีกันแดดตัวเหมือนกัน เขาเคลมว่าเป็นกันแดดตัวผิวขาวทันทีนะครับแต่ว่าเท่าที่อิงทราบเนี่ยมันไม่ใช่กันแดดโทนอัพนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาใช้อะไรถึงเคลมสิ่งนี้นะครับฟิลเตอร์กันแดดของเขาเนี่ยมีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าผสมกันนะครับเขาใช้รุ่นเก่าตัว Octisalate Octinoxate แล้วก็ Octocrylene กับ Avobenzone มี Tinosorb M เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีเติม Titanium Dioxide เป็นฟิลเตอร์แบบ Mineral เข้ามาเสริมด้วยฟิลเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลมว่าได้ค่าการป้องกัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก สูงที่สุดที่อย.ไทยอนุญาตให้เคลมได้นะครับแล้วก็ได้ พี เอ บวกสี่ซึ่งก็สูงที่สุดเช่นกัน และตัวนี้ก็ทดสอบแบบ in vitro หรือว่าทดสอบบนจานนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เคลมว่ากันได้กี่นาทีนะอ่ะมาดูเนื้อกันนะครับส่วนตัวเองว่ามันมีความหนักแล้วก็มันกว่าตัวอย่างเช่น Jabs อย่างชัดเจนนะครับแต่อิงเข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพการกันแสงเขาสูงกว่าได้ค่า พี เอ บวกสี่เลยเล็งว่ามันก็ยังถือว่าเบาแล้วก็สบายผิวอยู่นะครับแต่กลิ่นน้ำหอมก็แอบแรงไปนิดนึงสำหรับอิงเช่นเดียวกัน ส่วนตัวขอให้ B สำหรับเนื้อละกัน ส่วนผสม Active Ingredient มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเขาใช้สารสกัดดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าสามารถช่วยกันแสงสีฟ้าจากพระอาทิตย์ได้ ทางแบรนด์บอกว่ามีส่วนผสมหนึ่งที่ชื่อว่า พี เอ็ม Stop นะครับเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ปกป้องผิวจากมลภาวะได้นะครับ อิงคิดว่าส่วนผสมหลังกล่องของตัวนี้น่าจะเป็น Biosaccharide Gum โฟร์ นะครับ ตัวนี้เห็นกันแดดแบรนด์ไทยหลายแบรนด์ใช้กันนะครับ จะมีบริษัทขายสารอันนึงอยู่นะครับที่ขายตัวนี้ในชื่อว่า Pollustop มีวิจัยจากทางบริษัทที่ชี้ว่าสารตัวนี้มันสามารถช่วยเคลือบผิวนะครับทำให้มลภาวะเนี่ยมันไม่สามารถซึมเข้าไปในผิวได้ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี niacinamide เช่นกันนะครับช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้ โดยรวมเองว่าส่วนผสมเขาน่าสนใจดีนะครับมีหลายๆตัวเลยที่อิงคิดว่าเหมาะมากๆที่ใส่มาในกันแดด โดยรวมขอให้ A ลบละกัน สิ่งที่อิงประทับใจมากเลยเกี่ยวกับตัวนี้นะครับก็คือเสื้อมันแบบแทบจะไม่เหลืองเลยอะทุกคน จริงๆ ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ จริง ๆ มันซักออกแบบแทบจะหมดเลยนะครับ สมแล้วที่เขาเคลมว่า ไม่เป็นคราบนะครับ อันนี้ถือว่าตรงปกมากๆ แบบประทับใจสุดๆเลยนะครับเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือตารางสรุปคะแนนทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถแคปไปเก็บเป็น reference ได้เลยนะครับหวังว่าจะสามารถช่วยในการเลือกซื้อของทุกๆคนได้ในช่วงก่อนสงกรานต์นี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเพื่อ part สองของรีวิวกันแดดตัวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย